นี่เป็น ต้นไม้ป่า3 ปีของเรานะฮะ นะครับ นี่เป็นต้นส้มโอเนาะ ต้นส้มโอนี่ก็ได้2 ปีมั้งแต่ว่า เขาโดนตัด ไอ้ใบหญ้าตัดไปหลายรอบหรือยังมันใกล้ต้นนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เน้นนะแล้วก็ไม่ได้พรวนดินให้เขาด้วยมันก็จะไม่งามอันนี้ ดินมันแข็งด้วยนะฮะดินมันจะเป็นเหมือนดินเนี่ย ดินหินศิลาแลงนะครับอันนี้มะพร้าวได้2 ปี 2 ปี 2 เดือนนะประมาณนี้เนี่ยปลูกพร้อมกันอีกต้นไม่โตอีกต้นโตเห็นไหม <laughs> ไม่มีอะไรแน่นอนนะ อันนี้ลิ้นจี่นะครับผม ลิ้นจี่นี่ก็ล้อมมาเหมือนกัน นะครับกล้วยไม่ต้องพูดถึงง่ายอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยอันนี้เราก็ได้ร่มรื่นแล้วเนี่ย อันเนี้ย ห้องเก็บของเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เหล็กออกเลยนะผมใช้การ เนี่ยร้อยน็อตร้อยรูอย่างเดียวเพื่อนเห็นบ้านเนี่ย ผมร้อยอย่างเดียวเลยนะเนี่ยนี่ผมสร้างเอง นะครับ ไปให้เขา บอกเนี่ยเขาบอกเขาเหมาเนี่ย หมดแค่เนี่ย 95,000 เนี่ย 95,000 เพื่อนดูดิ ไม่มีอะไรเลยนะ3 คูณ 3เองนะ 95,000 ผมว่าทำเองดีกว่า เบ็ดเสร็จเสียไป 30,000 นะครับไม่รวมอุปกรณ์นะอุปกรณ์พวกนี่ผมก็ซื้อใหม่นะผมไม่ได้ช่างนะนี่ผมก็ซื้อพวกนี้มาเก็บเอาไว้เนี่ยเห็นไหม พวกอะไรอะสว่าน แล้วก็ ไปเลื่อยใบตัด นะครับ นะครับประมาณนั้นนี่ อันนี้ก็ ไม้ฮอกกานี3 ปีเพื่อนดูดิ มันก็สูงนะเห็นปะเนี่ยเป็นร่มแล้วนี่ผมได้ใช้แล้วนะ ปีที่3ผมปิกนิกแล้วนี่ก็คืออันนี้เป็น ขี้เหล็กเนาะด้านบนขี้เหล็กแล้วข้างในก็จะเป็นพวก ผมให้ดูใกล้ๆว่ะตะเคียน ตะเคียนเพื่อนเห็นปะ เนี่ยต้นตะเคียน นะครับแล้วก็ ประดู่ ตะเคียนประดู่ โทษทีตะเคียนประดู่แล้วก็อันนี้ก็คือขี้เหล็กเห็นป่ะเพื่อนแล้วก็มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงอยู่เหมือนเดิม นะแล้วก็ถัดผมก็อันเนี้ยเป็นแถวไม้ป่า3 ปีไปก็คือมันร่มรื่นไงเพื่อนเนี่ย ตอนนี้เวลา ประมาณตีไป 11:30 นะเกือบเที่ยงนะ มันก็ร่มเย็นเห็นไหมเพื่อน เนี่ยนั่งได้ ผมนี่ขนาดไม้ป่าต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ได้ใช้แล้วเนี่ย ก็นั่งข้างๆสระมีปิกนิก วันนี้เราก็ มาปิกนิกกันเนาะก็มี ไก่ต้มน้ำปลานี่แหละง่ายๆน้อยหน่าก็ที่สวนเรานะครับ เนี่ยเราเริ่มมีแล้ว2 ปีเพื่อนแต่อันนี้มันปีเดียวก็ได้กินแล้วเนี่ยแต่น้อยหน่าต้อง2 ปีนะเนี่ยแมลงไอ ตัวอะไรรู้มากินดูเนื้อแน่นมากเลยนี่มากองแถบนำนะ เนี่ย ก็แบ่งกันกินเขากินครึ่งหนึ่งเรากินครึ่งหนึ่งเนาะที่เหลือแล้วก็ให้อาหารปลาไป นะครับเพื่อน ชวนเพื่อนๆมาปลูกกันมันปลูกง่ายไม้ป่าเพื่อนรู้ป่ะผมเนี่ยปีแรกเนี่ยไม่ได้รดน้ำนะปลูกหน้าฝน แล้วมันโตเองอะไรเองมันไม่ตายเพื่อน จริงๆส่วนไอ้กอนู้นกอใหญ่ๆอ่ะนั่นอ่ะตรงนู้นอ่ะ ผมเหนื่อยใช่ป่ะทำไม่ไหวผมก็โยนโยนทิ้งไว้เพราะไม่ไหวแล้วไม่เอาอะกลับบ้าน เฮ้ยมันไม่ตายมันก็ขึ้นมาแบบเท่ากับอันนี้เลยนะ เนี่ย เท่ากับที่ตั้งใจปลูกอ่ะ คิดดูดิ พาเพื่อนไปดูหน่อยดีกว่า ว่าไม่ตั้งใจปลูก <laughs> มันเป็นไงอันนี้ตั้งใจปลูกนะดูนะอันนี้โดนไฟไหม้ไปทิ้งมันเขาเผาป่ามาแล้วไฟเข้ามานิดนึง นะครับ ดูดิ เนี่ยลิ้นฟ้าเพกา อ่ะ ลิ้นฟ้าเพกาขี้เหล็ก ดูดิข้างในเนี่ยเพื่อนดูเห็นปะ เนี่ย มันก็โตใกล้เคียงกันนะแต่โตผมว่าดูแล้วมันโตเท่านู้นไม่ได้หรอกแต่อันนี้มันดูแบบ ไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็โตให้เราเนี่ยดูลิ้นฟ้าเพกาโค้งสวยนะพอมันดันๆกันมันโค้งสวยแล้วเพื่อน มันปลูกชิดได้เพื่อนเห็นปะปลูกชิดได้แต่ว่าพื้นที่ด้านข้างอ่ะต้องเหลือไว้เขานะไม่ใช่ปลูกพืชหนาไปหมดอย่างนั้นไม่โตนะ มันต้องเหลือพื้นที่ให้รากมันเดิน คือปลูกหลุมเดียวกันอ่ะหลายต้นได้ แต่ด้านข้างอ่ะต้องมีรากต้องมีเนื้อที่ให้รากเขาเดินไม่ใช่ปลูกกันแบบโอ้โห แน่นไปหมดทุกต้นอันนั้นไม่ได้นะมันไม่โตนะครับ นะฮะเพื่อน นี่แหละ ผมก็ภูมิใจนะดีใจที่แบบว่า คนที่แบบไม่เคยเป็นเกษตรเลย มีอาชีพอะไรโปรแกรมเมอร์อีกคนอาชีพอะไรรับจดอย.เป็นเซลล์ขายรถอะไรเงี้ยผมก็ทำมาหมดแล้วนะครับ เรามา ทำมาเป็น10อาชีพอะ3อาชีพไม่พอเป็น10อาชีพ เบ็ดเสร็จแล้วก็คือ มาทำแบบนี้ยั่งยืนสุดเนี่ยต่อไปอีกผมเกษียณอายุเนี่ยอีกสัก5ปีอะ ผมก็จะมีทุกอย่างกินในสวนนะผมไม่ต้องหาเงินแล้ว นะครับ เนาะ ส่วนเราทำงานอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วเรามีเงินสมทบใช่ป่ะ ถ้าเราฝากถ้าเราสมทบเยอะมันก็ได้พอเกษียณเราได้ 7,000 ใช่ป่ะแต่ต้องครบ180เดือนอะไรของเขาเพื่อนไปดูนะ ครบ180เดือนเราก็ได้เดือนละ 7,000 แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งน้อยใช่ป่ะ รายได้น้อยขั้นต่ำสุดก็คือ 3,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยผมมาได้ 3,000 กว่าบาท นะครับ โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมละหมั่นไส้คนนี้จริงๆผู้หญิงคนน่ารักน่ารักคนเนี้ย นอนเพลินมากดูมาเฮ้ยเขาเพลินเขานอนไม่สนใจ เราเขาเป็นเจ้านายเราเป็นขี้ข้าฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับ